เนี่ยพี่น้องคำใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะเอา อืม สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องครับสู่ผู้ทุกคนครับผมเป๊กก่อนแดกมาอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มาครับเนี่ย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  เนี่ยพี่น้องอือตำซั่วเล็บมือนางครับพี่น้องมื้อนี้กับบรรยากาศยามแลงมืดๆค่ำๆแซ่บๆเหมือนกันครับหลังจากเลิกงานเนาะพี่น้องผักเข้าเนี่ยตามที่เห็นได้ครับผม เนี่ยตามที่เห็นได้ผักยัง โอ้ยไปจะถามไอ้แม่ค้าเนาะพี่น้องไปถามแม่ค้าก็ลืมผักกรอบๆเขาก็เก่านะพี่น้องตามที่เห็นน่ะจะเอิ้นผักหยังเนาะมันกรอบเอ้านี่กับถั่วผักเงาแซ่บๆน้ำกันกับโอ้แคบหมูพี่น้องได้แคบหมูมาหน่อยนึง โอ้ยนี่เล็บมือนางพี่น้องนี่เล็บมือนาง เนี่ย เออเป็นตอนขูดูขี้ดีอยู่เอ้า ก่อนจะกินพี่น้องบ่ๆยังหลายครับผมตามประเพณีวัฒนธรรมของเป๊กก่อนแดกเนาะพี่น้องเนาะ กินพ่อก็แซ่บโอ้เป๊กบางๆเออนี่เอาเอาบางๆครับผม เป๊กหลายบ่ได้เนาะเอาเป๊กพอดีพองาม เป็นยาครับผม อุ้ย บาดคอเลยมันไง จวดดวดเอา กินเข้าไปได้กินยังกระแซบเลยพี่น้อง เนาะ มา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  ก่อนอื่นเฮากะเอ้ยโบยังหลายเลยเนี่ย ใส่เล็บมือนางก่อนเลย เนี่ยพี่น้องคำใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะเอา อืม แซ่บเลยพี่น้อง แซ่บอยู่ <laughs> เอ้า อืม แซ่บคักขนาดเลย อืม อืม ไปว่าแล้วมันจะแซ่บมื้อนี้นึกไปบุกโดนจะกินหยังไปหั่น ย่างไปตลาดไปพอเล็บมือนางพี่น้อง <laughs> เห็นมันเป็นแซ่บเนาะ อ๋อ อืม เดี๋ยว ข้าวปุ้นเนี่ยเขาต้องหมุนติ้วๆพี่น้อง อืม ต้องใส่สูตรนี่เด้ใส่ซ้อนมันตักบ่ขึ้นเนี่ย อือ เนี่ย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  อืม เนี่ย อืม อืม เข้ากันกับแคบหมูขนาดนี้พี่น้อง อ๋อแคบหมูเขาก็ มันหอมขนาดว่าผมว่า อืม <coughs> อืม ตามด้วยผักกรอบ อืม แซ่บๆเหมือนกัน อืม อืมแคบหมู อืมเจ้านี่แซ่บขนาดนี้หรอ มันหอม อืม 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 เมียจ๋าตำแซ่บมื้อนี้ สุดยอดเลยพี่น้องมื้อนี้แซ่บแซ่บ แซ่บขนาดได้มื้อนี้ อารมณ์ดีบ่พี่น้องเมียเอา อืม ยำกรุบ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  อืม หืม เบิ่งพี่น้อง บอกเมียจ๋าว่าอย่าตำเผ็ดเด้อ อืม บักพริกแล้วขนใส่ขนใส่ โอ้โผดโพ่เมียจ๋า เผ็ดแซ่บ หืม แกงแก้เผ็ด มันหวาน อืม ซอยเลย อืม เบิ่งหลอตอนพริกเออ เอี่ยมเออหมดละ เล็บมือนะเออ เวลาเคี่ยวก็กึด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  อืม อืมบันดา บันดาตำบักพริกบัดนี้ <laughs> เบิ่งพี่น้องเอ้ยมีแต่ตอนบักพริกแม่ <laughs> แดงจึ้งครึ่ง อืม มึงเจ้าเบิ่ง ขาผัวทางว่าบ่นี่มึงแม่พี่น้องนี่แต่ตอนพริก อืมแสบตัวแสบ อืม หันว่าเผ็ดนี่แหละบักแตงซอยเลย อืมเอาไป เอาเขียนออกมาพี่น้อง บีดีอยู่ใส่เขียนออกมาเนาะ เอาเจ็บๆกันแต่ว่าก่อนอื่นก็เคี่ยวพริกออกก่อนนะคันแรก <laughs> โอ้ยบักพริกหลายแห้ง มันบ่ไหวเลยพี่น้องหลายๆกันเลยเนาะ อืมเบิ่งเนี่ยล่ะ มันเป็นตำบักพริกนี่ตำเอ๋ ตำซั่ว เล็บมือนาง อืม อืมเล็บมือนางฮะ อืม แซ่บ <laughs> บอกตรงว่าแซ่บมึงนะ เผ็ดแต่แซ่บ อืม เบิ่งเอาด้วย อืม เนี่ยพี่น้องเนี่ย อืม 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 หาใส่ได้บ้าง อืม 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 โอ้ แซ่บหลายลืมกินผักเลยพี่น้องมึงเนี่ยผักยังย่ำคือเก่าอยู่ แต่ว่านี่ตำซั่วเล็บมือนางนี่เบิดเดี๋ยว <laughs> แซ่บบอกตรงเลยว่ามื้อนี้แซ่บเนาะแซ่บกว่าแซ่บเลยพี่น้อง พอฝีมือเมียจ๋ามื้อนี้แซ่บคัก อืม นั่น ขี้มูกแตกกันแม่นรวดแซ่บรวด อืม อืม เอาพี่น้องมัน เบิดเดียว อืม ตำซั่วเล็บมือนางเนาะพี่น้องเนาะ อืมแซ่บๆหลังจากเดินงานพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งเอาพี่น้อง เอาพี่น้องมานี่เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะกับเมนูตำซั่วเล็บมือนางครับผมแซ่บๆน้ำกันเนาะคลิปหน้าเฮาไว้พ้อกันใหม่คลิปนี้มื้อนี้บรรยากาศแบบนี้เนาะพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนคลิปนี้อย่าลืมเด้อพี่น้อง <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกด subscribe กด sub จังซี่เนาะพี่น้องลูกโป่งมือจังซี่เนาะแล้วก็จังซี่จังซี่บ่เด้ให้มันหงายขึ้นจังซี่เนาะ กด กดทีเดียวพออย่าไปเบิ้ลเบิ้ลพี่น้องกดทีเดียวเนาะเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ คลิปหน้าเอาไว้พอดใหม่คลิปนี้เป๊กก่อนแดกก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับคักคักคักมื้อนี้คัก เอ้ย เนี่ยจ้าตำแซ่บมื้อนี้ อืม บักถั่ว แซ่บอยู่แต่เผ็ดพี่น้อง